รูปมาเลย อันนี้คือแอคถ่ายรูปเหรอ
ใช่
คุณจะปิด <laughs> คุณจะปิดอย่างนั้นทำไมอ่ะคุณแม่
ปิดเมือง
ฮะ
ปิดเมือง
<laughs> มันปิดอยู่เหรอ ปิดเหลืองอะ
ปิดอยู่
ปิดปิดเหนียงหรือเปล่าเขาเรียกว่าปิดเหนียงหรือเปล่า
ปิดเนื้องหย่อน
ก็คือว่าจะได้เจอลูกๆแล้วดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ ยังไม่แก่ค่ะต้องดึงขึ้น
มีอะไรจะบอกกับลูกๆไหมคะ
บอกว่ารักเสมอคิดถึงเสมอ อยู่ในใจเสมอ one two three four สี่ตัวนี้
สีตัวนี้เหรอ
<laughs>
สีตัวนี้เหรอ
ใช่
อืม ไม่ดราม่านะ
ไม่ค่ะ
ดูเหมือนน่าจะร้องไห้
ไม่ร้องหรอกค่ะ ปลื้มอกปลื้มใจได้มรดกหรือจะแบ่งให้คนละสิบไร่สิบสามสิบไร่สามสิบไร่ไปเลย
ขอไปเป็นร้อยไร่ได้ไหม
ร้อยไร่นั้นก็ เอาไว้ให้แม่ดีกว่านะ
<laughs> ไม่เอาหรอกกี่ไร่นั่นก็ไม่เอาหรอก แต่จะไม่ให้นั่นก็ดีค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นบุญวาสนานะคะ
แต่ที่นั่นมันไร่ละล้านสองนะจ๊ะ
อืมขอบคุณค่ะ
ถ้าขายแบบไม่คิดอะไรไร่ละล้านคนก็แย่งกันเอานะคะ
อืม
หัวชนกันเอาเลย
ไปขายเลย
ก็มีความสุขดีนะคะ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
คิดว่าสวยเหมือนใครคะ
ใครคะ
ดิฉัน
คุณก็สวยเหมือนคุณพ่อคุณค่ะ
คุณว่าดิฉันจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วต้องมีอะไรที่เข้มแข็งไหมคะท่ามกลางอะไรมากมายอ่ะ
ไม่ต้องเข้มแข็งหรอก ปล่อยใจสบายๆแค่นั้นแหละ ภายในเรามี ภายนอกเราก็มี ภายในเรามีแล้ว ภายนอกก็ตามมาเอง จุ๊ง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 
ดิฉันดีใจที่ดิฉันมีคุณนะคะ ดิฉันรักคุณมาก
ค่ะ
ที่สุด
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะไปได้จะไปเอาเข็มมาเจาะเลือดยายอยู่
อ่ะ
ยายอยู่บอกว่ากลัว ไม่อยากอยู่กับฉันแหละ กลัวเจาะเลือดทวน อ่ะ คุณก็อย่ากินหวาน หลังจากที่ตะอุดเจาะ แล้วก็ยายอยู่เจาะ
ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ท่านผู้ชมไม่ได้เป็นเก็บไว้เป็น my memory นะคะ See ya แล้วก็กดตรงสีขาวด้วย